สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ ที่กำลังให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้อยู่ในขณะนี้ครับ อยู่กับผมครับ อ้ายกึ๊มคนไกลบ้านเช่นเคยครับมื้อนี้ ผมสิมีเรื่องราวสาระเกี่ยวกับ การเกษตรครับ เป็น การเกษตรในในรูปแบบของเป็นการเกษตร ใน อี พี ที่สองครับผมมื้อนี้เป็น อี พี ที่สอง หลังจากที่ผมลง อี พี แรกก็ได้รับ การ หลังจากที่ผมลง คลิป อี พี แรกนะครับ ที่พาไปเบิ่งทุเรียนจังที่จัง สวนทุเรียนที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมมื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่ผม ได้สั่ง สิไปได้สั่งซื้อทุเรียนจากจังหวัดชัยภูมิมาปลูกที่ บ้านเกิดผมครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ผมมีโอกาสได้ปลูก ผมปลูกวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมครับจากมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดสิงหาครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ผมได้มาทดลองปลูกที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของผมนะครับผม แล้วก็มื้อนี้ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมสิ ใส่ ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียน เป็นครั้งแรกที่ผมได้ อันนี้คือ มื้อนี้ผมก็สิมา รีวิวนะครับว่าหลังจากปลูกได้หนึ่งเดือน ต้นมันเป็นจั่งใดแล้วก็เจริญเติบโตดีบ่แล้วก็ แตกยอดดีบ่นะครับผม แล้วก็จั่งใดก็ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่า หลังจาก ปลูกได้หนึ่งเดือน การเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันมาเลยครับ ครับผม ก็นี่คือคร่าวๆนะครับผมรีวิวให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมสิมา แจกแจงรายละเอียดนะครับว่าผมวิธีปลูกจั่งใด แล้วก็หลังจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผม ดูแลต้นทุเรียน เล็ก ที่ปลูก ได้ อายุหนึ่งเดือนนะครับเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องสังเกตเห็นนะครับผมใส่ ผมใส่วิธีการปลูกแบบ ยกยกโคกนะครับผม เป็นการยกยกโคกนะครับ แล้วก็ วิธีปลูกผมเป็นปลูกเป็นแพ็คคู่นะครับ เป็นแพ็คคู่ ก็ข้อดีของการปลูกแพ็คคู่ก็ ผมก็สิมารีวิวให้เบิ่งอีก ในคลิปต่อๆไปนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมก็มารีวิว ว่าหลังจากปลูกได้หนึ่งเดือนมีการแตกยอดหรือว่าการเจริญเติบโตดีบ่นะครับเป็นไง เบื้องต้นแรกเลยครับต้นแรกของผม สังเกตแตกยอดนะครับ การแตกยอดเป็นใบเพสลาด นี่ทุเรียนหนึ่งเดือนนะครับผม อันนี้ก็ เป็น แพ็คคู่ อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นน้อยครับ ลักษณะการแตกยอดก็ เริ่มแตกยอดดีแล้วครับ เป็นใบเพชรสลัด แตกยอด เดี๋ยวตามผมมาเรื่อยๆครับ ผมสีพามาเบิ่ง เป็นต้นๆไปนะครับ สำหรับที่ผมมามาทดลองปลูกนี่ผมเอามา ทดลองปลูกยี่สิบต้นนะครับ ลองลองทดลองลองเบิ่งก่อนครับ ว่ามันสิ เจริญเติบโตบ่หรือว่าสิตายบ่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นที่สองกันเลยครับ พี่น้องลองสังเกต มีการแตกยอดนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะ เริ่มสิมีการแตกยอดนะครับ ใช้ระบบน้ำแบบเป็น สปริงเกอร์นะครับผม ยกโคกขึ้นกันครับ พี่น้องสิสังเกตเห็นนะครับ ผมใส่ ผ้าสแลงคลุม ข้างเพราะว่ามันนั่น บ้านผมไก่มันหลายนะครับ ไก่หลายหมาหลายครับมันก็เลยต้องผมก็เลยต้องป้องกันนะครับ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับเบิ่งการแตกยอดครับแตกยอดดีครับการเจริญเติบโตก็ถือว่า โอเคนะครับ อันนี้ที่ผมนำมาปลูกนี่ก็เป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับพันธุ์หมอนทองนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไอ้อีก ต้นพันธุ์หนึ่งนะครับเป็น เป็นพันธุ์มูนซันคิงนะครับเป็นสายพันธุ์ของประเทศมาเลเซียนะครับ ที่ผมเอามาทดลองปลูกคือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหมอนทองอยู่ครับ ต้นหนึ่ง กำลังแตกยอดนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งไอ้พันธุ์มูซันคิงนะครับเป็นสายพันธุ์ของ ของทางมาเลเซียนะครับ ที่ เขาเจ้าว่ามันน่ะ ทนแล้งดีนะครับทนแล้ง สามารถปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะครับผมก็เลยมาทดลองปลูก สองต้นลองเบิ่งครับ พี่น้องสิสังเกตเห็น แตกยอดครับ แตกยอด แทบสิสุกกิ่งนะครับ ถือว่าแตกยอดดีครับ แตกยอดดี นี่เป็นพันธุ์มูนซังคิงนะครับ ที่ เอามาทดลองปลูก แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งครับ ตัวนี้ผม นำพันธุ์ก้านยาวเข้ามาทดลองปลูกนำคือกันนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามัน สิแตกยอดดีบ่นะครับ นี่ผมก็ มารีวิวช่วงเย็นๆนะครับทุเรียนมันสินอนแล้ว ครับการแตกยอดการเดินใบก็ถือว่า แตกยอด ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้มันก็สิ ต่อไปผมก็สิมา พามา อ่าใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียนหนึ่งเดือนนะครับ เบิ่งปุ๋ย ปุ๋ยที่ผมใส่ก็เป็น ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์หาสั่งซื้อร้านนำอ่า อินเทอร์เน็ตทั่วไปครับมีขาย ผมบ่สิบ่ใส่เคมีนะครับ ก็สิลองใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลองเบิ่งซะก่อนนะครับเพราะว่าปุ๋ยทุเรียนทุเรียนเล็ก ผมก็ ทันได้อยากสิใส่ ทันอยากใส่เป็นเคมีนะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิมารีวิว ว่าการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กเป็นจั่งใดนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ อ่าหลังจากผมพา พี่น้องไป อ่าเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนหลังจากการปลูก หนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็ มื้อนี้ผมก็สิ มาใส่ มาใส่ปุ๋ย เอ่อทุเรียนครับ ปุ๋ยทุเรียนอายุหนึ่งเดือนครับ อ่าปุ๋ยที่ผมใส่ก็เป็น ปุ๋ยเอ่ออินทรีย์อัดเม็ดนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดผมก็หาซื้อตาม อินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ผมก็สิมาทดลอง ใส่ กับปุ๋ยทุเรียนเล็กผมลองเบิ่งเอ่อกับต้นทุเรียนเล็กลองเบิ่งนะครับผม วิธีการใส่ผมก็ ผมก็สิบ่ให้หลายดอกครับ ก็สิให้ รอบทรงพุ่มครับโรยไปเรื่อยๆ ประมาณจักกำมือนี่แหละครับ อ่าผม ทีนี้ผมก็สิให้ เมียละบ่เสี่ยเมียละบ่ ก็สิให้ น้อยๆครับบ่ให้หลายครับ โรยไปรอบทรงพุ่มครับ ทุเรียนเล็ก ผมบ่แนะนำให้หลายนะครับ ให้น้อยแต่ว่า ให้ดู๋ๆครับ ให้ดู๋ๆเอา ประมาณจัก สองอาทิตย์จั่งให้เทื่อก็ได้ครับ แล้วก็โรยไปเลยครับรอบทรงพุ่มแต่ว่าอย่าใกล้โคนปานใดนะครับผม เพราะว่า รอบทรงพุ่มรากมันก็สิมาหากินรอบรอบแล้ว รากแก้วรากฝอยก็สิมาหากิน รอบ ทรงพุ่มนะครับบ่ต้องให้หลายครับ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ถือว่าอาจารย์นะครับ ที่มีความรู้เกี่ยวกับทุเรียนแล้วนะครับ ผมก็มีความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำจั่งใดก็ฝากติชมได้นะครับ หรือว่าให้ความรู้ของผมเพิ่มเติมได้นะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ ให้ไปเลยครับ โรยไปรอบทรงพุ่มครับ บ่ต้องให้หลายครับ จักกำมือหนึ่งไป ผมเลือกให้ช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าก็สิได้ ช่วงเช้าก็สิ อั่น รดน้ำครับ ปุ๋ยก็สิมีการละลาย แล้วก็กระจายตัวของธาตุอาหารนะครับ แต่ว่าถ้าให้ยามมื้อเช้าเลยมันก็ย้านมันละลายแล้วก็ถูกความร้อน ผมย้านมันส่งผลกระทบต่อรากมันนะครับ ผมก็เลยเลือกให้ตอนเย็นนะครับ ให้ไปเลยครับ ประมาณจักหนึ่งกำมือครับ บ่ต้องให้หลายครับ แค่นี้พอ ไปของปานมูลซันคิงครับ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นหลายแล้ว แต่ว่าหญ้ารอบทรงพุ่มหรือว่าบริเวณที่มันมีรากนะครับ ผมก็บ่ สิบ่ตัด เอ่อ สิบ่ถอนนะครับ บ่ถอนแล้วก็บ่ดายนะครับ ผมใช้วิธีการตัด ตัดปลายมันเอาครับ ใช้กรรไกรตัดตัดเอาครับ ไปเลยครับ ไปอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาว ผมใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางในการคลุมดินครับ ฟาง เพราะว่าเพื่อป้องกันแบบว่าอากาศมัน อากาศมันร้อน เวลาช่วงบ่ายบ่ายอากาศมันร้อนนะครับ เราก็ป้องกันแสงแดด เพื่อแสงแดดที่บ่ได้ไป เอ่อ <coughs> แดดฆ่า ถูกแดดแล้วก็มีปัญหากับรากฝอยนะครับ รากแก้วนะครับ ก็เลยใช้ฟางในการคลุมดินเพื่อเป็นการ อ่า สะสมความชื้นนะครับ เก็บความชื้นได้ดีนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับถ้าเป็นประโยชน์กับสำหรับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าครับผมก็สิมารีวิวครับการให้สารอาหารทางดินแล้วก็ป้องกันโรคพืชทางดินโดยการมารีวิวการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับผมที่มีประโยชน์ที่ป้องกันและกำจัดพวกเชื้อราเกี่ยวกับพืชนะครับพวกยกตัวอย่างเช่นโรครากเน่ารากเน่าโคนเน่านะครับผมแล้วก็โรคใบติดหรือว่าโรคราสีชมพูหรือว่าโรคใบไหม้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ไตรโคไตรโคเดอร์มามีประโยชน์จั่งใดก็ผมก็สิมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสบายดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ